มาดูต่อเลยนะครับ โบนัสข้อที่ 4 นะครับ เรียกว่า matching นะครับ ความหมายของโบนัส matching คือ คิดจากรายได้ balance ทีมของลูกหลานเหลนของเรา คือหมายถึงว่าวันนี้เราสปอนเซอร์เพื่อนมา แล้วเพื่อนเขาก็มีซ้ายมีขวาเนาะลองหลับตานึกภาพนะครับ เราแนะนำเพื่อนมา1คน แล้วเขาก็ แนะนำเพื่อน2คน แสดงว่าเขามี balance ทีมเกิดขึ้น เขามีรายได้ balance ทีมเกิดขึ้น เมื่อเขามีรายได้ balance ทีมเท่าไหร่ เราจะได้ 20% ของรายได้เขา นี่คือ matching นะครับ โดย matching นะครับ เขาจะเริ่มจ่ายนะครับ ตั้งแต่ตำแหน่ง silver ขึ้นไปนะครับ ตำแหน่งบรอนซ์จะไม่มีโบนัสข้อนี้นะครับ โดยชั้นลูกจ่าย 20% ชั้นหลานจ่าย 10% แต่ว่าเราต้องเป็นโกขึ้นไปนะครับ ชั้นเหลนจ่ายอีก 5% เราต้องเป็น VIP ถึงจะได้ชั้นเหลนด้วยนะครับ สรุปแล้ว matching ได้ 3 ชั้น ถ้าเราเป็นตำแหน่ง VIP นะ matching เนี่ยต้องรักษายอดนะครับ ถึงจะได้รายได้ข้อนี้ แต่ถ้าเราไม่รักษายอดบริษัทจะ roll up ขึ้นไปนะครับ รายได้ตัวนี้ก็จะตกเป็นของผู้ที่รักษายอดครับ อาจจะเป็น upline ของเรานะครับ ที่เขารักษายอดเขาก็ได้ไปนะครับ สมมติว่าเรารักษายอดรอบที่1นะครับ มันมีผลทั้งเดือน เดือนละครั้งนะครับ สมมติว่าเรารักษายอดรอบที่2นะครับ มันก็มีผลตั้งแต่รอบที่2เป็นต้นไปนะครับ รอบที่1ผ่านไปแล้วก็ผ่านกันไปเนาะ